งานวิจัยนำร่องในสหราชอาณาจักรพบหลักฐานบ่งชี้ท่านผู้ชมนะฮะผู้ที่มีอาการลองโควิดเขาบอกอาจมีภาวะปอดเสียหายซ่อนอยู่ก็เป็นได้ ซึ่งอาจจะช่วยอธิบายทำไมผู้ป่วยบางคนเนี่ยนะฮะยังมีอาการหายใจลำบาก ในขณะที่เขาเนี่ยหายจากโควิด -19 ไปนานแล้วก็ตาม ทีมนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาใช้เทคนิคการสแกนวิธีใหม่ โดยใช้ก๊าซซีนอนเพื่อตรวจหาความผิดปกติในปอดเนี่ยนะฮะที่เป็นผลมาจากการติดโควิด -19 ซึ่งมีขนาดเล็กมากจนไม่สามารถตรวจพบด้วยการตรวจวิธีปกตินะฮะอาการหายใจลำบากเนี่ยเป็นปัญหาที่พบได้บ่อยนะในภาวะที่ผู้ที่มีลองโควิด แต่จนถึงบัดนี้ก็ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด เนื่องจากมีความซับซ้อนและก็มีหลายสาเหตุด้วยกัน ไปที่ดรเอมิลี่เฟเซอร์นะเขาเป็นหนึ่งในทีมวิจัยจากโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด ระบุว่าการค้นพบครั้งนี้เนี่ยนะครับเป็นหลักฐานแรกเลยที่ตอกย้ำอาการหายใจลำบากเนี่ยนะฮะในกลุ่มผู้ที่มีภาวะลองโควิดเนี่ยอาจเกิดจากความเสียหายของปอด ซึ่งมักตรวจไม่พบนะไม่ว่าจะเป็นการเอ็กซเรย์ก็ตาม หรือการทำ CT สแกนก็ตาม มันอาจจะไม่ตรวจไม่พบ มันบ่งชี้ว่าเชื้อโรคโควิดเนี่ยก่อให้เกิดความผิดปกติเรื้อรังในโครงสร้างจุลภาคของปอด หรือในระบบหลอดเลือดของปอดนะอย่างไรก็ตาม เธอชี้ว่าอาจจำเป็นจะต้องศึกษาเพิ่มเติมต่อไป เพื่อยืนยันความผิดปกติที่ตรวจพบเกี่ยวข้องกับการอาการหายใจลำบากของผู้ที่มีอาการลองโควิดเขาบอกงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยนะฮะทดสอบเนี่ยคนไข้ทั้งหมด 36 คน แบ่งเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือผู้ที่มีอาการติดโควิดและอาการไม่หนักนะไม่ต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล แต่หลังจากนั้นมีอาการลองโควิดแล้วก็หายใจลำบากจำนวน 11 คน 2เนี่ยคือกลุ่มผู้ที่ติดโควิดและต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล แต่ไม่มีอาการลองโควิด ก็คือกลุ่มที่มีสุขภาพดีทั้งหมด 13 คน ทีมนักวิจัยเนี่ยให้ทั้ง 3 กลุ่มนี้สูดหายใจเอาก๊าซซีนอนเข้าไปนะแล้วก็ตรวจด้วยเครื่อง MRI ก็คือเครื่องสร้างภาพแม่เหล็กไฟฟ้า เขาบอกว่าก๊าซซีนอนเนี่ยจะมีปฏิกิริยาเหมือนก๊าซออกซิเจน แต่สามารถตรวจจับเป็นภาพได้ในระหว่างการตรวจด้วยเครื่อง MRI ช่วยทำให้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยได้เห็นภาพนะได้เห็นภาพการเคลื่อนที่เนี่ยของเจ้าก๊าซซีนอนก็คือมันทดแทนออกซิเจนนั่นแหละ เคลื่อนที่ไปในปอดเข้าสู่กระแสเลือดเป็นขั้นตอนสำคัญในการส่งออกซิเจน ไปเลี้ยงทั่วร่างกาย ทีมนักวิจัยเนี่ยท่านผู้ชมนะฮะก็ดูตามภาพเลยแล้วกัน ฝั่งซ้ายมือก็คือปอดของคนที่มีสุขภาพดี ส่วนขวามือที่ท่านผู้ชมเห็น ก็เป็นปอดของคนที่มีอาการลองโควิดนะแล้วก็เคยติดโควิดในทีมมา ทีมนักวิจัยก็พบว่าคนส่วนใหญ่ที่มีอาการลองโควิดเนี่ยจะมีการส่งผ่านก๊าซได้มีประสิทธิภาพน้อยกว่ากลุ่มผู้ที่มีสุขภาพดี ส่วนกลุ่มที่ต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะโควิด นะก็มีความผิดปกติแบบเดียวกับอาการลองโควิดเลยนั่นหมายความว่า2กลุ่มแรกก็คือด้านขวากลุ่มที่ปอดมีสุขภาพดีก็คือด้านซ้ายประมาณนี้ก็เป็นการทดลองแบบใหม่สแกนวิธีแบบใหม่เพื่อได้เห็นภาพมากขึ้นใครที่มีอาการลองโควิดในขณะนี้ก็ลองบรรยายมาดูหน่อยลองคอมเมนต์มาดูหน่อยว่ามีอาการอย่างไรบ้างจะได้เป็นวิทยาทานได้เป็นความรู้ว่าเป็นอย่างไรกันสู้ๆกันนะครับท่านผู้ชมขอบคุณครับ